วันนี้ระยะทางของผม โดยเฉลี่ยประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เหลืออีกประมาณ สี่ กิโล ผมจะทำการ Recovery กล้ามเนื้อของผมครับ เพื่อให้ แลคติกมันคลายตัวนะครับ ประโยชน์คือเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้ากล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็จะไม่กล้ามเนื้อจะไม่อักเสบนะครับ วิธีการ Recovery ให้เพื่อนๆใช้จานใหญ่นะครับ ปั่นที่โซนสอง และใช้เฟืองเล็กนะครับ ปั่นที่รอบขา หกสิบ นะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกหนักๆ ช้าๆ ไม่ต้องสนใจความเร็วครับ ไปช้าๆ หนักๆ กด กดนุ่มๆ นะครับ แต่รู้สึกว่าหนัก หกสิบ รอบขานะครับ ลองทำดูครับเพื่อนๆ